กับผมนายสุวิทย์ วกุลผู้อำนวยการสำนักช่างเทศบาลนครตรัง เทศบาลนครตรังมีความตั้งใจและเล็งเห็นถึงความสำคัญ ถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จึงก่อให้เกิดโครงการติดตั้งระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV ภายในเขตเทศบาลนครตรัง บริเวณสี่แยกจุดเสี่ยงที่มักเกิดอุบัติเหตุทางถนน โรงเรียน โรงพยาบาล รวมไปถึงสถานที่สำคัญต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างความอบอุ่นให้แก่พี่น้องประชาชน
ครับ เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนชาวจังหวัดตรังนะครับ ผมรู้สึกว่าผมอยู่จังหวัดตรังมีความปลอดภัยมากขึ้น ไม่ว่ามันเป็นทางด้านชีวิตและทรัพย์สินของผม เพราะว่าการที่มีกล้องวงจรปิดนี่นะผมเวลาไปไหนนะผมไม่ใช่ต้องกลัวว่ากลัวโจรก่อการร้าย เพราะว่ากล้องนี่นะมันจะเป็นหูเป็นตาให้ผมช่วยดูแลชีวิตทรัพย์สินของผมครับ
ร้านเราจะอยู่มุมหัวโค้งนะคะ สมมุติว่าถ้ามีรถทางตรงที่ขับมากับลูกค้าเราออกจากร้านเนี่ยค่ะ มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันได้ บางทีกล้องที่ร้านเนี่ยมันก็อาจจะส่องไปไม่ถึงอะค่ะ ก็สามารถดูกล้องของเทศบาลได้ค่ะ
กล้องวงจรปิดมันคือเป็นการบันทึกภาพเคลื่อนไหว ก็เป็นหลักฐานสำคัญ อันดับต้นๆก็ดีครับคิดว่าดีครับ
เจอรัฐครับทุกๆป่าเตียวตรังครับ มันก็ดีเหมือนกันครับมีวงจรปิดรอบเมืองครับ การเกิดอุบัติเหตุได้มันจะได้รู้ใครว่าผิดใครถูกใช่ไหม การมีอาชญากรรมอุบัติเหตุได้มันสามารถจับปรับได้หมด
ที่ผ่านมาเราได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนในทางที่ดี ผมขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยผลักดันและส่งเสริมให้เกิดโครงการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ทั่วเขตเทศบาลนครตรัง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้แก่พี่น้องประชาชน เทศบาลนครตรังขอบคุณครับ